นี่ ลูก หนึ่งสองสาม ออกลูกเยอะจริงๆติดจริงๆจากที่ติ๊กช่วยแต้ม ดอก ให้มันติดลูก ติดเยอะมากต้นนี้ ออกหน่วยเพียบ ถ้าเราไม่ช่วยมันบางทีดอกมันก็จะร่วง แล้วก็จะไม่ติดหน่วย เพราะมันอยู่ในบ้าน สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้ พ่อใหญ่คิมก็ได้ช่วยเอาต้นมะกรูด มาไว้ในบ้านแล้วเพราะอากาศมันเริ่มหนาวแล้วที่ denmark ตอนนี้ เริ่มเย็นลง ก็เลยได้ต้นมะกรูดมาไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วในห้องกระจก ดูเถอะ สูงกว่า Tik แล้วต้นมะกรูด <laughs> มาดูพ่อใหญ่คิมเอาต้นมะกรูดเข้าบ้านกันวันนี้
Ja. Det passer fint der. Men vi skal have plantet den over den anden.
เอาต้นมะกรูดเข้าบ้าน อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้
Ja, der er mange sko her. Og sådan den anden vej den her.
ปื๊ดเพิ่นสะอาดเพิ่น
Jeg har det ikke så godt med, at jeg skal have med mamma, kan jeg se. Jeg skal skrue på et tidspunkt.
เพิ่นเช็ดก่อนเอามาวางไว้ ในห้องกระจก เรียบร้อย Tak skal du have, Kim.
Ja, nu tager vi den her.
อ่ะ <laughs> ใครจะไม่เรื่องมากเท่าพ่อใหญ่คิม อ่ะ เนาะ
Den skal støvsuges, tror jeg.
ให้เพื่อนทำไป นี่ต้นมะกรูดต้นที่สอง จากที่เคย แตะเอ่อ ช่วยผสมพันธุ์ แต่ดอกเอ่อของมะกรูด ให้มันติดลูก ต้นนี้จะ ได้ประมาณ เอ่อนี่จะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก ได้แปดลูกต้นนี้ ต้นที่สอง ติดหน่วย นี่จ้ะแปดลูก ต้นที่สอง สูง
Øj, det her er ved at drukne, mand.
ใกล้ถึงหลังคาละ
Se.
จากเพิ่นเบิ่นอะไรข้างนอก ไม่รู้บ่นอะไร <laughs> อันนี้ต้นแรกที่ปลูกมาน่าจะได้ประมาณห้าปีละ หรือสี่ปีประมาณนี้ จำไม่ได้ นี่ออกดอกอีก ต้นนี้ติดลูกเยอะมาก นี่ ลูก หนึ่งสองสาม ออกลูกเยอะจริงๆติดจริงๆจากที่ติ๊กช่วยแต้ม ดอก ให้มันติดลูก ติดเยอะมากต้นนี้ ออกหน่วยเพียบ ถ้าเราไม่ช่วยมันบางทีดอกมันก็จะร่วง แล้วก็จะไม่ติดหน่วย เพราะมันอยู่ในบ้าน มันไม่เหมือนปลูกที่เมืองไทย เพียบ นี่ต้นนี่ นี่ก็เป็นมะกรูด ต้นที่หนึ่งของยายติ๊ก อยู่ denmark ก็มีมะกรูดกินได้ อุ้ย อ่อนนี่ลูกใหญ่จริงๆ มะกรูด ใครอยากจะ ให้มะกรูด หรือต้นมะกรูดติดลูกก็ทำลองทำแบบยายติ๊กเด้อ ช่วยผสม ดอกแกสเอ้ยดอกเกสรให้มันติดลูก ก็จะได้ลูกมะกรูด ดกๆแบบนี้แบบของยายติ๊ก เพียบจริงๆเยอะไปหมดเต็มไปหมด ลูกมะกรูดไหม กำลังออกดอกก็มียายติ๊กก็แต้มแล้ว ยายติ๊กเคย ทำ คลิปให้ดูแล้วว่าแต้มดอกยังไง จ้า ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยายติ๊กด้วยเด้อ สวัสดีจ้า